น่ารักกับไบร์ทไบร์ทก็น่ารักกับพี่ๆเหมือนกัน
ไบร์ทเขาน่ารักจริงเขาเป็นคนตรงๆคุณผู้ชมค่ะคือแค่พี่ๆนักข่าวยิงคำถามอะไรมาเอาจริงๆนะเดียวว่าคนอย่างไบร์ทเขาโกหกไม่เป็น
อ่า
เขาจะมีวิธีพูดของเขาแต่สุดท้ายมันตรงอยู่ดีอ่ะมันก็ต้องพูดอ่ะ
คือ ใช่ใช่ใช่เป็นคนแบบไม่ได้บิดเบือนไม่ได้ปิดบังอะไร
นี่ แต่พี่ๆนักข่าวก็เลยชอบแล้วเจ้าตัวก็เลยบอกว่าพี่อย่าเพิ่งเบื่อผมช่วงนี้มันน้ำขึ้นให้รีบตักอะมีงานผมก็ต้องไปแล้วหลายคนเขาก็เล่ยบอกว่าพองานเยอะแบบนี้เนี่ยอุ๊ยมีข่าวเมาส์ว่าค่าตัวพุ่งสูงขึ้นจริงหรือเปล่านะคะเจ้าตัวก็เลยบอกว่าไม่มันก็แค่ปรับขึ้นนิดหน่อยแต่มันไม่ได้พุ่งสูงเวอร์อะไรแบบนั้น
อืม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  อ่า ใช อ่าฮะ พูดง่ายๆว่าจ้างได้ครับ
ยังจ้างได้อยู่
จ้างได้อยู่นะฮะคุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งหนุ่มที่ต้องบอกว่าเป็นช่วงน้ำขึ้นที่รีบตักเหมือนกันเพราะว่าหนุ่มคนนี้ร้องเพลงก็เพราะเล่นละครเรื่องแรกก็ตีบทแตกสุดๆน้ำตาไหลพรากพรากพรากที่สำคัญงานลิเกยังรับอยู่นะฮะโตโต้ธนเดชครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าพามาคุยกันสดๆตรงนี้เลยพักก่อนตอนนี้แป๊บเดียวครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คอดี้พลัสถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ ข้าวตราไก่แจ้ ข้าวดีๆ ที่คุณต้องลอง ลองเลย ที่ไหนๆก็ใช้ไก่แจ้
กรดไหลย้อนต้องวันเกิด วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยูโรช็อกโกพายรสบราวนี่พายนุ่มๆ อร่อย ชุ่มช็อกโกแลต
กาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดตราคอดี้พลัส กาแฟข้าวหอม อร่อย เข้มข้น หวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 6 ชนิด ทั้งเห็ดหลินจือ เก๋ากี้ งาดำ ใบเจียวกู้หลาน ใบแปะก๊วย พริกไทยดำ และวิตามินอีก 13 ชนิด ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ และยังได้ตราสัญลักษณ์โภชนาการเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพทำให้เรามั่นใจที่จะเลือก อยากให้ลองมาดื่มกันดูนะคะ กาแฟเขาหอม อร่อย เข้มข้นหวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลที่ผสมสมุนไพร และวิตามิน 19 ชนิดด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ 4 กล่องปกติ 2,760 บาท พิเศษเพียง 999 บาท เฉพาะ 50 ท่านแรก แถมฟรีอีก 2 กล่อง โทร 02 080 5625 ทั้งหมด 6 กล่อง เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้น โทร 02 080 5625 02 080 5625 โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ถึง 31 ธันวาคม 2565
ทาโรออนแต่วงแขนยังคล้ำ นีเวีย Extra Bright 8 Superfood ผสานพลังมัลติวิตามิน และไมโครวิตซี อนุภาคเล็กซึมลึก ช่วย boost วงแขนให้ดู bright ไวใน 5 วัน พิเศษเพียง 69 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซบ แซบร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
กี่ปีแล้วนะ ที่เราต้องพลัดพรากจากกันไป
สิ้นลายโซ่ดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว
พวกเฮาสี่คนพ่อแม่ลูกต้องได้กลับมาอยู่นำกันอย่างแน่นแฟ้น
รับชมความสนุกเข้มข้นแบบนี้ ได้ทางวันดีที่เดียวครับ
เบลล่า story สุดท้าย
ไม่เอาไม่ถ่ายแล้วนะเบลไม่ไหวแล้ว
ยังดูเด้งใสเหมือนเมื่อเช้าเลยอะ Olay Power Duo ผสานไนยาซินาไมด์ให้ผิวดูชุ่มชื้น 24 ชั่วโมง ผิวดูเด้งสดใสตั้งแต่เช้ายาวนาน Olay Power Duo
เบื่อเตาแก๊สที่เก่า ขึ้นสนิม อย่าปล่อยให้เป็นปัญหาหงุดหงิดกวนใจในการทำอาหาร ได้เวลาเปลี่ยนเตาแก๊สใหม่ เตาแก๊สสแตนเลสเคลือบทองเหลืองคาชิบ้า 190 บาทเท่านั้น
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2565 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
สบู่ช่วยชำระล้างแบคทีเรียได้ แต่เราจะเริ่มโกจะมาได้แล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน ใหม่เซฟการ์ดช่วยปกป้องจากแบคทีเรียได้ถึง 24 ชั่วโมง ใช้เซฟการ์ด
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
ดาวนี่ซันไรท์เฟรชถ้าตากข้ามคืนทำให้ผ้าเหม็นอับ แค่ใช้ดาวนี่ซันไรท์เฟรชแม้ตากในร่มข้ามคืนผ้าก็หอม เหมือนตากแดด มั่นใจใช้ดาวนี่
Sound Check คืนนี้ พบกับต๋องบาร์โค้ดบัส และจ๊อบจาก KinnPorsche The Series
จ๊อบชอบดึงหูบาร์โค้ดจริงหรือไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลองดึงพี่สาวพี่
พี่สาวอย่างนี้
นี่รายการอะไรเนี่ย
ดูทีวีกดเลข 31 ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอป oneD ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD
โอคัพนูทริคอฟฟี่พร้อมแคลเซียม คอลลาเจน วิตามินดี และส่วนผสมอื่น ๆ ดอกบัวคู่รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน เนื้อเยอะอร่อยกลมกล่อม ยาเป่าคอซานจินซีกวาส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ แก้แผลในปากและลิ้น
กลับมาค่ะ ช่วงนี้เราอยู่กับพระเอกลิเกหน้ามนน้องโตโต้ธนเดชค่ะ พี่ขอหนึ่งท่อน